NPR 150 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ขนาด 150 แรงม้านะครับเพื่อนบรรทุกในที่นี้ก็คือไว้ทุกของได้ทั่วไปนะครับ และก็เป็นปีเนียมพื้นสแตนเลสอู่ช่างยุธหนองโพนะครับ ไม่เคยขัดนะครับ แต่จัดให้ตลอดนะครับแผงและพร้อมคอกนะครับ ความยาวของรถคันนี้นะครับ 5 เมตรนะครับเพื่อนๆยางเป็นยางมิชลินนะครับ เพื่อนๆดูนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูครับ วิ่งใช้งานมาน้อยมากนะครับเพื่อนดูครับ วิ่งใช้งานมาเพียง 29,920 กิโลเมตรนะครับผม
คำเตือน เต็นท์ JJ Auto Car 2 ขายรถบรรทุกเกรด A หากมีลูกค้าท่านใดสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจุนเจเจโรคานะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถบรรทุกเกรด A นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ฟังได้ที่ คุณพ่อผมได้เลยนะครับ เชิญเลยครับ
เดี๋ยวเรามารับชมรถคันนี้พร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Isuzu นะครับ NPR นะครับ150 แรงม้านะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับNPR นะครับเพื่อนๆ NPR 150 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ขนาด 150 แรงม้านะครับเพื่อนๆ นะครับรถคันนี้นะครับเป็นกระบะ บรรทุกกระบะบรรทุกในที่นี้ก็คือไว้ทุกของได้ทั่วไปนะครับ และก็เป็นกระบะ ปีเนียมพื้นสแตนเลสต่อมาจากอู่ช่างยุธแบบนี้ครับเพื่อนๆดูนะครับ อู่ช่างยุธหนองโพนะครับ ไม่เคยขัดนะครับ แต่จัดให้ตลอดนะครับเพื่อนๆนะครับ ดูนะครับ ผม ประมาณนี้นะครับ กระบะปีเนียมนะครับ กระบะปีเนียมแบบนี้นะครับ พร้อมแผงและพร้อมคอกนะครับ ความยาวของรถคันนี้นะครับ5 เมตรนะครับเพื่อนๆ5 เมตรนะครับเพื่อนๆพร้อมกับชุดแต่งสแตนเลสแบบนี้นะครับ ดูสภาพล้อนะครับเพื่อนๆล้อเป็นล้อชุบแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ล้อเป็นล้อชุบแบบนี้นะครับเพื่อนๆยางนะครับ ยางเป็นยางมิชลินนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ยางมิชลินนะครับ ขอบนะครับ21575 R17 นะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ เป็นกระบะปีเนียมนะครับพร้อม คอกนะครับ พื้นเป็นสแตนเลสนะครับเพื่อนแบบนี้นะครับ พื้นเป็นสแตนเลสนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนดูครับ กระบะพร้อมคอกพื้นสแตนเลสนะครับ พร้อมกับชุดแต่งนะครับ ของอู่ช่างยุทธเขาจะเป็นลักษณะนะครับ ไม่เคยขัดนะครับแต่จัดให้ตลอดเพื่อนเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ ไม่เคยขัดนะครับ จัดให้ตลอดนะครับเพื่อนดูนะครับ รถสวยๆนะครับเพื่อนดูนะครับความสวยของรถแบบนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดได้ไปใช้งานก็นะครับ สมกับความหล่อนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์กันนะครับเพื่อนๆสภาพเครื่องยนต์นะครับขนาด150แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวใต้หัวเก๋งนะครับ เครื่องยนต์ทางด้านซ้ายนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับ อุปกรณ์นะครับครบถ้วนนะครับเพื่อนๆสมบูรณ์นะครับรายละเอียดนะครับ ใช้งานนะครับ มาน้อยมากๆนะครับเกียร์6 สปีดนะครับเพื่อนๆพวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยนะครับเพื่อนๆนะครับดูนะครับ เพื่อนๆดูนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับวิ่งใช้งานมาน้อยมากนะครับเพื่อนดูครับวิ่งใช้งานมาเพียง 29,920 กิโลเมตรนะครับผม และสำหรับรถคันนี้นะครับ จดทะเบียนนะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับรถสภาพสวยสวยใสๆนะครับ
ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจรถบรรทุกเกรด A คันนี้นะครับ ตั้งราคาอยู่ที่ 90,000 980,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0899192600 นะครับ สำหรับวันนี้ขอ ลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Ты ушел, и я одна, моя жизнь без тебя, словно солнце без стекла. Моя жизнь так пуста, ты ушел, и я одна, без тебя моя жизнь, словно темная печаль.
You're listening to DJ PP.
Ты мой свет на земле, я люблю тебя. Ты ушел, и я одна. Ты ушел, и я одна. Ты ушел, и я одна.